สวัสดีค่ะ วันนี้มานำเสนอรถ Isuzu Thairung แวนนะคะ รถคันนี้นะคะ ปี 97 นะคะ มาดูกันที่เครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้นะคะ 4JA1 นะคะ 2,500 cc นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องฝาทองนะคะ ตัวประหยัดนะคะ สภาพรถนะคะก็เกียร์ดีค่ะ รถวิ่งได้ปกตินะคะ ล้อตอนนี้นะคะใส่เป็นล้อแม็กนะคะ ขนาดขอบ 18 นิ้วนะคะ ส่วนกระจกนะคะคันนี้ไม่ใช่ไฟฟ้านะคะ ระบบกระจกเนี่ยเป็นระบบมือหมุนนะคะแอร์เย็นนะคะ สภาพแอร์นี่คือพร้อมใช้งานเลยค่ะแอร์เย็นฉ่ำนะคะ เอกสารในการโอนมีครบนะคะ ภาษีนะคะต่อมาแล้วนะคะค่ะปี 68 ค่ะ รถคันนี้นะคะ ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 69,000 บาทนะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ก็เรียนเชิญที่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เดี๋ยวนำชม TFR Thairung แวน1คันนะครับผมรถคันนี้เป็นแป๊ะยิ้มจดทะเบียนปี 97 ตัวสุดท้ายนะครับ หลุดจากนี้ 98 ก็เป็นโฉมของดากอนแล้วนะครับผมนำชมรอบคันก่อนรถคันนี้สีสัน ถือว่า 80% ดีกว่า นะครับสีสวย 80% สีหลังคา ไม่มีแตกร้าวนะครับผมปกติของรถแวนและรถตู้ส่วนใหญ่ก็จะแตกร้าว ของเช็ดไม่ถึงบ้างอะไรบ้างก็ปล่อยนะครับตัวนี้ถือว่าไม่น่าเกลียด นะครับ สีโดยรอบสวย นะครับ รถกำลังเก็บการจัดทรงเรียบร้อยแบบ T37 18 นิ้ว กำลังสวยนะครับโหลดลงประมาณ3นิ้ว 3 นิ้วได้นะครับ พวกคิ้วรอบคันเนี่ยที่ขาดไปเนี่ยฮะ ยังสั่งอยู่ของยังไม่มานะครับเดี๋ยวใส่ให้ นะครับ คิ้วรอบคันยังใส่อยู่ ยังสั่งอยู่เดี๋ยวใส่ให้ นะครับผมมานำชมภายในการแผงประตูตัวนี้ยังไม่ใช่ตัวท็อปประตูมือหมุน แต่กระจกขึ้นลงครบ4บานนะครับผม ช่องแอร์ข้างหน้าเหมือนกันนะครับกำลังสั่งอยู่ เจ้าของมาก็จัดใส่ให้เรียบร้อยครับรถถือว่าอยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน ด้านหลัง ผมจะบอกให้ช่องแอร์พวก รถแวนเนี่ยครับหาโคตรยากนะครับคันนี้ ยังอยู่ครบ ทุกตำแหน่งนะครับผมขาดข้างหน้าอย่างที่บอกเดี๋ยวจัดหาให้ นะครับเพราะมันใช้กับพวกมังกรทองได้หาง่ายหาไม่ยากเลย ด้านหลังเบาะ2แถวเรียบร้อย นะครับดูช่องแอร์หลัง ยังอยู่ครบ นะครับหายากนะครับผมใครหาง่าย สะกิดบอกผมด้วยว่าเดี๋ยวบางทีอาจจะซื้อไปใส่คันอื่น แล้วก็อีกตัวหนึ่งของ Thairung คือตัวเนี้ยอยู่ในสภาพสวยเลย ปกติจะแตก นะครับสีสันรอบคันสวยเครื่องดี นะครับผมสนใจยังไง 0983264746 รถจอดพนัสนิคมชลบุรีนะครับมีรถรับแลกเทิร์น add ไลน์ที่เบอร์ 0983264746 นะครับส่งรูปรถมานะครับได้รถดีๆไปใช้คันนี้รับประกันเครื่องเกียร์เลยครับ ครับสวัสดีครับ